ฟังนะคะ ใครที่เป็นธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุดิน คนที่เกิดเดือนอะไรที่มีธาตุดินเป็นธาตุเจ้าเรือนนะคะฟังนะ คุณมีธาตุเจ้ามีธาตุดินเป็นธาตุเจ้าเรือนนะคะคุณจะต้องมีหัวใจที่แข็งแรงนะเข้าใจไหมแล้วก็อุ้ยระบบขับถ่ายดีอะไรดีแต่ถ้าหากว่ามันตรงข้ามกันโอ้ยหัวใจเป็นโรคหัวใจแล้วก็แบบเป็นโรคเกี่ยวกับระบบอุจจาระเป็นเกี่ยวกับการขับถ่ายพวกนี้แสดงว่าธาตุคุณพร่องโอเคไหมเพราะนี่คือครูกำลังจะพูดถึงธาตุเจ้าเรือนของคุณให้คุณไปพิจารณาที่คุณไลฟ์มาทั้งหมดเพราะมันเป็นผลประโยชน์ของคุณนะคุณจะได้แข็งแรงสวยเลิศเชิดหยิ่งไปตลอดชีวิตนะคะ <laughs> ธาตุเจ้าเรือนของคนธาตุดินนะคะ คนที่มีธาตุดินเป็นธาตุเจ้าเรือนก็คือคนที่เกิดเดือน 11เดือน12และเดือน1ค่ะนั่นก็คือคนเดือนตุลาพฤศจิกาและธันวา นะคะนี่คือคุณลองไปดูตามคำทำนายหรือตามที่บอกมานะคะว่าตอนนี้นะคะคุณรู้แล้วนะว่าคุณเกิดเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาหรือเดือน11เดือน12เดือน1ธาตุเจ้าเรือนของคุณหรือธาตุประจำตัวของคุณคือธาตุดินนะคะต่อไปคนที่มีธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุน้ำหรือธาตุน้ำคุณต้องแบบนะเกิดมาคุณเป็นคนธาตุน้ำนั่นก็คือเดือน8เดือน9เดือน10นะคะ3เดือนค่ะเดือน8เดือน9เดือน10คือกรกฎาสิงหาและกันยานะคะ3เดือนนี้ค่ะคุณเป็นคนธาตุน้ำหรือธาตุเจ้าเรือนคุณเป็นคนธาตุน้ำนะคะแล้วก็ไปดูค่ะถ้า ธาตุน้ำคุณพร่องคุณก็จะไปเป็นโรคอย่างที่ครูบอกไปข้างต้นนะคะไปดูค่ะภาคหนึ่งนะคะมีไว้ภาคหนึ่งโอเค ส่วนธาตุลมนะคะคนที่เกิดเดือนแทนแทนนะคะคนที่เกิด เดือน5เดือน6และเดือน7นะคะเมษาพฤษภาและมิถุนานะคะ3เดือนนี้ค่ะคุณมีธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุลมนะคะธาตุลมเพราะฉะนั้นคุณเกิดมากับธาตุลมเลยธาตุลมคุณดีคุณจะไม่ป่วยเป็นโรคนั้นนี้ที่ครูพูดไปต้นไลฟ์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าโหธาตุมันพร่องธาตุมันบกพร่อง มันจะเป็นหนักกว่า นะคะมันจะเป็นหนักกว่าคนอื่นเขานะจ๊ะโอเคค่ะสุดท้ายแล้วธาตุไฟนะจ๊ะธาตุไฟ คนที่มีธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุไฟหรือเกิดมามีธาตุไฟในตัว เดือน 2 เดือน 3 และเดือน 4 นะคะมกรากุมภามีนานะคะ3เดือนนี้ค่ะเป็นคนธาตุไฟนะคะเพราะฉะนั้นคุณไปดูนะคะคนธาตุไฟถ้าธาตุไฟพร่องคุณจะเป็นโรคอย่างที่ครูบอกแต่ถ้าเกิดคุณเกิดธาตุไฟแล้วคุณแข็งแรงเพราะธาตุไฟคุณเยอะคุณ ก็นั่นแหละค่ะแสดงว่าธาตุคุณยังดีนะคะก็ไปสำรวจไปตรวจตัวเองดูนะคะว่าเราเป็นคนธาตุที่ครูบอกแล้วมีผลต่อสุขภาพคุณด้านไหนอะไรยังไงนะคะก็ตามนี้ค่ะที่ครูดูให้ใครที่เป็นธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุดิน คนที่เกิดเดือนอะไรที่มีธาตุดินเป็นธาตุเจ้าเรือนนะคะฟังนะ คุณมีธาตุเจ้ามีธาตุดินเป็นธาตุเจ้าเรือนนะคะคุณจะต้องมีหัวใจที่แข็งแรงนะเข้าใจไหมแล้วก็อุ้ยระบบขับถ่ายดีอะไรดีแต่ถ้าหากว่ามันตรงข้ามกันโอ้ยหัวใจเป็นโรคหัวใจแล้วก็แบบเป็นโรคเกี่ยวกับระบบอุจจาระเป็นเกี่ยวกับการขับถ่ายพวกนี้แสดงว่าธาตุคุณพร่องโอเคไหมเพราะนี่คือครูกำลังจะพูดถึงธาตุเจ้าเรือนของคุณให้คุณไปพิจารณาที่คุณไลฟ์มาทั้งหมดเพราะมันเป็นผลประโยชน์ของคุณนะคุณจะได้แข็งแรงสวยเลิศเชิดหยิ่งไปตลอดชีวิตนะคะ ธาตุเจ้าเรือนของคนธาตุดินนะคะ คนที่มีธาตุดินเป็นธาตุเจ้าเรือนก็คือคนที่เกิดเดือน 11 เดือน 12 และเดือน 1 ค่ะนั่นก็คือคนเดือนตุลาพฤศจิกาและธันวานะคะนี่คือคุณลองไปดูตามคำทำนายหรือตามที่บอกมานะคะว่าตอนนี้นะคะคุณรู้แล้วนะว่าคุณเกิดเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาหรือเดือน 11 เดือน 12 เดือน 1 ธาตุเจ้าเรือนของคุณหรือธาตุประจำตัวของคุณคือธาตุดินนะคะต่อไปคนที่มีธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุน้ำหรือธาตุน้ำคุณต้องแบบนะเกิดมาคุณเป็นคนธาตุน้ำนั่นก็คือเดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 นะคะ3เดือนค่ะเดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 คือกรกฎาสิงหาและกันยานะคะ3เดือนนี้ค่ะคุณเป็นคนธาตุน้ำหรือธาตุเจ้าเรือนคุณเป็นคนธาตุน้ำนะคะแล้วก็ไปดูค่ะถ้า ธาตุน้ำคุณพร่องคุณก็จะไปเป็นโรคอย่างที่ครูบอกไปข้างต้นนะคะไปดูค่ะภาคหนึ่งนะคะมีไว้ภาคหนึ่งโอเคส่วนธาตุลมนะคะคนที่เกิดเดือนแทนแทนนะคะคนที่เกิด เดือน 5 เดือน 6 และเดือน 7 นะคะเมษาพฤษภาและมิถุนานะคะ3เดือนนี้ค่ะคุณมีธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุลมนะคะธาตุลมเพราะฉะนั้นคุณเกิดมากับธาตุลมเลยธาตุลมคุณดีคุณจะไม่ป่วยเป็นโรคนั้นนี้ที่ครูพูดไปต้นไลฟ์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าโหธาตุมันพร่องธาตุมันบกพร่อง มันจะเป็นหนักกว่านะคะมันจะเป็นหนักกว่าคนอื่นเขานะจ๊ะโอเคค่ะสุดท้ายแล้วธาตุไฟนะจ๊ะธาตุไฟ คนที่มีธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุไฟหรือเกิดมามีธาตุไฟในตัว เดือน 2 เดือน 3 และเดือน 4 นะคะมกรากุมภามีนานะคะ3เดือนนี้ก็เป็นคนธาตุไฟนะคะเพราะฉะนั้นคุณไปดูนะคะคนธาตุไฟถ้าธาตุไฟพร่องคุณจะเป็นโรคอย่างที่ครูบอกแต่ถ้าเกิดคุณเกิดธาตุไฟแล้วคุณแข็งแรงเพราะธาตุไฟคุณเยอะคุณ ก็นั่นแหละค่ะแสดงว่าธาตุคุณยังดีนะคะก็ไปสำรวจไปตรวจตัวเองดูนะคะว่าเราเป็นคนธาตุที่ครูบอกแล้วมีผลต่อสุขภาพคุณด้านไหนอะไรยังไงนะคะฟังดีๆนะทุกคน ทำไมเราทุกคนเกิดมาถึงเจ็บป่วยต่างกันถึงมีโรคภัยไข้เจ็บไม่เหมือนกันทำไมบางคนดูแข็งแรงแต่กลายเป็นมะเร็งบางคนเป็นโรคเลือดบางคนก็เป็นโรคนั้นโรคนี้โรคนู้นเดี๋ยวคุณมาฟังกันนะเพราะเรื่องนี้นะคะไม่ได้พูดเองมีอ้างอิงนะคะว่ามาจากหนังสืออะไรเดี๋ยวจะบอกกันนะคะเพราะทุกอย่างอันนี้นะคะเป็นการเก็บข้อมูลมาจริงๆนะคะเรามารู้จักในเรื่องของธาตุเจ้าเรือนนะคะธาตุเจ้าเรือนคืออะไรคุณเคยได้ยินไหมธาตุเจ้าเรือนนะคะความหมายก็คือการที่เราเกิดมามีธาตุสี่ธาตุดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่ธาตุนี้ค่ะเมื่อมารวมกันแล้วนะคะเขาก็จะเรียกว่าธาตุเจ้าเรือนธาตุเจ้าเรือนนะคะฟังนะคะมันจะมีธาตุเด่น เราทุกคนเกิดมามีธาตุเด่นนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะธาตุของแต่ละคน จะไม่เหมือนกันเด่นมากเด่นน้อยบางคนมีธาตุที่แบบเสื่อมมีธาตุที่พร่องมีธาตุที่มากไปเกินไปนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันจะบอกว่าธาตุเจ้าเรือนนะคะ มันก็จะมีธาตุดินน้ำลมและไฟอย่าง ดินน้ำลมไฟสี่ธาตุนี้รวมกันนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะมันจะมีธาตุหนึ่งที่เด่นที่สุดในตัวคุณ นะคะมันจะมีธาตุที่เด่นที่สุดในตัวคุณหนึ่งมันเกิดจากเดือนเกิดก็ได้ปีเกิดก็ได้หรือเกิดจากแต่จริงภูมิกำเนิดของเราเกิดมาต้องมีธาตุนะคะต้องมีธาตุเจ้าเรือนอยู่แล้วนะคะเราจึงเป็นองค์ประกอบเป็นตัวคนอยู่แบบนี้ ธาตุก็คืออวัยวะภายในของเราคืออวัยวะที่มันส่งออกมาภายนอกนะคะทีนี้ครูกำลังจะอยากให้คุณรู้ว่า ธาตุ เจ้าเรือนนะคะหรือชาวบ้านทั่วๆไปอะค่ะ เขาเรียกกันว่าธาตุกำเนิดนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เขาเรียนนะคะเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยหรืออะไรก็ตามเขาจะเรียกว่าธาตุเจ้าเรือน แต่ถ้าเกิดพวกเราอะค่ะหรือเราเคยได้ยินปู่ย่าตายายเราพูดอะค่ะเขาจะพูดว่าธาตุกำเนิดนะคะทำไมป่วยบ่อยจังวะป่วยตั้งแต่เกิดเลยอะไรเงี้ยแบบธาตุกำเนิดมันไม่ดีธาตุมันไม่ดีอะไรแบบนี้ค่ะประมาณนี้นะที่เราเคยได้ยินทีนี้เราลองมาดูนะคะว่า เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณเสียสมดุลของธาตุคุณจะเกิดปัญหาสุขภาพอย่างแน่นอนมนุษย์มีสี่ธาตุดินน้ำลมและไฟ คุณมาดูนะคะถ้าสมมุติว่าคุณน่ะพร่องในเรื่องของธาตุดิน ถ้าสมมติร่างกายของคุณน่ะธาตุดินมากเกินไปหรือธาตุดินน้อยเกินไปธาตุดินมันพร่องมันไม่อยู่ในภาวะที่ปกติสมมติว่าคุณเกิดมาธาตุดินนะคะคุณเป็นเกิดมาแล้วมีภาวะธาตุเป็นธาตุดินแต่ภาวะธาตุของคุณดันพร่องอย่างเงี้ยค่ะ ธาตุเจ้าเรือนคือธาตุดินแต่ธาตุดินในร่างกายของคุณดันพร่องนะคะดูดีๆคุณจะรู้ได้ไงว่าธาตุอะไรคุณพร่อง ดูนะคะครูจะเฉลยให้คุณทุกอันเลย ฟังดีๆนะคะในร่างกายของเรามีธาตุดินถ้าสมมุติคุณพร่องในเรื่องของธาตุดินให้สังเกตดีๆคุณจะมีโรคหัวใจคุณจะเป็นโรคหัวใจโรคหัวใจโตโรคลิ้นหัวใจโรคเส้นเลือดหัวใจโรคทางเดิน เกี่ยวกับเลือดไปเลี้ยงหัวใจนะคะหรือ2เกี่ยวกับ เหมือนระบบขับถ่ายอะค่ะเกี่ยวกับระบบขับถ่ายให้ไปสังเกตนะคะใครที่มีปัญหาโรคหัวใจจะมีปัญหาระบบขับถ่ายด้วยเพราะธาตุดินนะคะฟังดีๆนะมันเกิดจากมันเกิดจากการกินอาหารการกินอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่าคุณกินอย่างเงี้ยค่ะระบบการย่อยของลำไส้คุณน่ะมันไม่ดีเพราะว่าธาตุดินคุณมันไม่ balance ธาตุดินของคุณมันพร่องนะคะมันจะทำให้คุณอ่ะ ย่อยอาหารยากแล้วก็เป็นคนที่แบบโอ้โหขับถ่ายลำบากแล้วขับถ่ายออกมานี่ก็แบบเป็น อะไรเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นอะไรอึกระต่ายเหรอหรืออะไรหรือว่าแบบกลิ่นนี่ใครทานข้าวอยู่ต้องขอโทษนะคะมันจะมีกลิ่นที่แรงมากๆมันจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เลยมันแล้วแบบโอ้โหมันสุดมากอะค่ะคนที่ธาตุดินพร่องนะคะเขาจะมีเรื่องนี้สำคัญมากเขาจะมีกลิ่นตัวแรงใครที่พร่องในเรื่องของธาตุดินนะคะเพราะระบบ ของลำไส้ของคุณจะแย่นะคะการขับถ่ายการอะไรจะลำบาก3วันถ่าย5วันถ่ายพวกนี้คือพร่องในเรื่องของธาตุดินนะคะกลิ่นตัวจะแรงเหงื่อจะออกเยอะพวกนี้ค่ะคุณรู้ได้เลยถ้าคุณผิดปกตินะเอ้ยหรือว่าโอ๊ยฉันก็ธรรมดาไม่ได้เหม็นมากก็เหงื่อไม่ได้ออกมากก็หัวใจก็ไม่เป็นคุณไม่ได้พร่องเรื่องธาตุดินแน่นอนนะคะนี่สมมติว่าคุณเกิดธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุดินแต่บังเอิญธาตุในร่างกายคุณคือธาตุดินมันดันพร่องนะคะกว่าธาตุอื่นๆธาตุเจ้าเรือนธาตุเด่นนะคะหรือ ธาตุตัวนี้ค่ะเป็น ธาตุที่เด่นก็จะมีธาตุที่รองแล้วพอธาตุที่รองอะค่ะมันดูเหนือกว่าค่ะแน่นอนค่ะร่างกายเราผิดสมดุลทันทีนะเพราะเราเกิดมาธาตุดินธาตุดินต้องเหนือกว่าธาตุอื่นๆค่ะแต่มันดันพร่องเวลามากมันดันมากเกินเวลาน้อยมันดันน้อยเกินแบบนี้นะคะนี้ธาตุที่2ค่ะธาตุน้ำนะคะถ้าสมมุติว่าธาตุน้ำคุณพร่องคุณจะเป็นโรคอะไรมาดูกันนะคะ ก็คือคุณนะคะจะมีอาการนะคะ ในร่างกายของคุณนะคะของเหลวในร่างกายของคุณน่ะจะทำให้คุณนะคะ เป็นหวัดง่ายมีเสมหะนะคะระบบปัสสาวะคุณไม่ดีนะคะคุณจะเป็นคนที่ท้องเสียบ่อยเป็นริดสีดวงเป็นโรคในช่องท้องนะคะใครที่ ธาตุพร่องในเรื่องของธาตุน้ำในร่างกายนะคะเจ้าเรือนเป็นธาตุน้ำสมมตินะคะถ้าเจ้าเรือนเป็นธาตุน้ำแต่ดันธาตุพร่องอย่างเงี้ยค่ะธาตุน้ำดันพร่องมันจะทำให้คุณนะคะ เป็นเกี่ยวกับแบบลำคอมีเสมหะบ่อยมากหรือว่าเป็นคนที่ปัสสาวะแบบบางคนก็ปัสสาวะไม่ออกบางคนก็ปัสสาวะบ่อยมากวันหนึ่งประมาณ 10-20 หรือในเรื่องของ ท้องเสียบ่อยเป็นริดสีดวง ช่องท้องก่อให้เกิดแบบนะที่มาของพวกมะเร็งอะไรพวกนี้ค่ะหรือว่าท้องปั่นป่วนกินอะไรก็ถ่ายออกกินอะไรนิดนึงก็ท้องเสียกินอะไรหน่อยนึงก็ท้องเสียพวกนี้นะคะธาตุน้ำพร่องก็คือธาตุน้ำไม่ balance นั่นเองนะคะ ต่อไปธาตุลมค่ะใครที่พร่องในเรื่องของธาตุลมนะคะใครที่พร่องในเรื่องของธาตุลมอาการที่คุณจะเป็นนะคะคุณอาจจะเป็นตั้งแต่เกิดหรือเพิ่งมาเป็นฟังนะคะให้สังเกตอาการนะใครที่พร่องในเรื่องของธาตุลมคุณระบบการไหลเวียนเลือดของคุณจะไม่ค่อยดีคุณจะเวียนหน้าคุณจะเป็นความดันคุณจะเป็นประสาทคุณจะนอนไม่หลับนะคะคุณจะปวดแข้งปวดขาปวดเข่าเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตหลอดเลือดใหญ่มีปัญหานะคะแบบเส้นเลือดตีบเส้นเลือดตันพวกนี้ค่ะเป็นธาตุลมทั้งหมดนะคะใครที่น้ำในหูไม่เท่ากันใครที่แบบตาฝ้าฟางแบบเอ้ยใครที่จะเป็นลมบ่อยๆใครที่จะมีอาการพวกนี้ค่ะพวกนี้ธาตุลมพองนะคะธาตุลมพองนั่นหมายความว่าอะไรคุณเกิดมาธาตุลมคุณอาจจะดีแต่พอคุณใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะธาตุลมในร่างกายมากเกินไปหรือคุณกินอาหารไม่เคยคุมเลยหรือว่าคุณใช้ชีวิตอย่างไม่ปกติสุขนอนไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลาพวกนี้ค่ะธาตุลมมันจะพองมันจะทำให้เลือดที่ต้องไหลเวียนไปทางประสาทอะค่ะมันไหลเวียนได้ไม่ดีมันหนืดมันฝืดมันจึงทำให้คุณเกิดภาวะโรคเลือดนะคะหรือว่าแข้งขาชาบางทีนะคะบางคนเป็นเยอะๆถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกันเลยทีเดียวสำหรับคนที่ ธาตุลมบกพร่องหรือธาตุลมพองนะเราไปถึงธาตุสุดท้ายนะคะคือธาตุไฟ ธาตุไฟโอ้ยคุณไปดูนะใครที่เป็นโรคตับโรคถุงน้ำดีโรคนิ่วโรคจุกเสียดโรคแบบตัวเหลืองตาเหลืองตับอักเสบ นิ่วอุดตันดีซ่านจุกเสียดถุงน้ำดีเลือดกำเดาไหลบ่อยอะไรพวกนี้ค่ะ ฟังนะคะพวกนี้จะเป็นพวกธาตุไฟพร่อง ธาตุไฟมากไปธาตุไฟน้อยเกินไปฟังนะคะ มันจะทำให้การผลิตน้ำดีของตับ ไม่ดีมันจะก่อให้เกิดโรคนะคะแล้วก็การผลิตของในเรื่องของระบบน้ำดีในถุงน้ำดีพวกนี้บกพร่องมันจะทำให้คุณนะคะเป็นแบบนะ เขาเรียกว่าอะไรดีซ่านพวกโรคตาเหลืองตัวเหลืองอะไรพวกนี้นะคะพวกนี้เขาเรียกว่าธาตุไฟพร่องคุณดูนะคะมนุษย์เรามีสี่ธาตุแล้วเราก็ต้องมีธาตุเจ้าเรือนธาตุหลัก นะคะ นี่คือเป็นในตำรับตำราเลยนะคะไม่ได้เอามาพูดเองคุณไปสังเกตสิ่งที่ครูพูดว่าคุณธาตุอะไรพร่องแล้วครูจะไปเฉลยให้คุณท้ายไลฟ์นะคะว่าคุณสรุปว่าคุณเป็นธาตุอะไรแล้วธาตุอะไรพร่องนะคะโอเค คุณดูนะคะสิ่งที่ครูบอกคุณนี่เรียกว่าธาตุเจ้าเรือนหรือว่าธาตุกำเนิดนะคะทีนี้ครูจะบอกว่าสิ่งที่ครูบอกคุณหรือให้ข้อมูลคุณนะคะมาจากคู่มือหนังสือการดูแลสุขภาพนะคะด้วยแพทย์แผนไทย ด้วยแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุข คุณ เห็นไหมคะ นี่คือเรื่องที่เราต้องรู้ เพราะเราจะต้องดูแลตัวเองให้ถูกต้องนะคะ เราจะต้องดูแลตัวเอง ฟังดีๆนะคะในร่างกายของเรามีธาตุดินถ้าสมมุติคุณพร่องในเรื่องของธาตุดินให้สังเกตดีๆคุณจะมีโรคหัวใจคุณจะเป็นโรคหัวใจโรคหัวใจโตโรคลิ้นหัวใจโรคเส้นเลือดหัวใจโรคทางเดิน เกี่ยวกับเลือดไปเลี้ยงหัวใจนะคะหรือ2เกี่ยวกับ เหมือนระบบขับถ่ายอะค่ะเกี่ยวกับระบบขับถ่ายให้ไปสังเกตนะคะใครที่มีปัญหาโรคหัวใจจะมีปัญหาระบบขับถ่ายด้วยเพราะธาตุดินนะคะฟังดีๆนะมันเกิดจากมันเกิดจากการกินอาหารการกินอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่าคุณกินอย่างเงี้ยค่ะระบบการย่อยของลำไส้คุณน่ะมันไม่ดีเพราะว่าธาตุดินคุณมันไม่ balance ธาตุดินของคุณมันพร่องนะคะมันจะทำให้คุณอ่ะ ย่อยอาหารยากแล้วก็เป็นคนที่แบบโอ้โหขับถ่ายลำบากแล้วขับถ่ายออกมานี่ก็แบบเป็น อะไรเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นอะไรอึกระต่ายเหรอหรืออะไรหรือว่าแบบกลิ่นนี่ใครทานข้าวอยู่ต้องขอโทษนะคะมันจะมีกลิ่นที่แรงมากๆมันจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เลยมันแล้วแบบโอ้โหมันสุดมากอะค่ะคนที่ธาตุดินพร่องนะคะเขาจะมีเรื่องนี้สำคัญมากเขาจะมีกลิ่นตัวแรงใครที่พร่องในเรื่องของธาตุดินนะคะเพราะระบบ ของลำไส้ของคุณจะแย่นะคะการขับถ่ายการอะไรจะลำบาก3วันถ่าย5วันถ่ายพวกนี้คือพร่องในเรื่องของธาตุดินนะคะกลิ่นตัวจะแรงเหงื่อจะออกเยอะพวกนี้ค่ะคุณรู้ได้เลยถ้าคุณผิดปกตินะนี้ธาตุที่2ค่ะธาตุน้ำนะคะถ้าสมมุติว่าธาตุน้ำคุณพร่องคุณจะเป็นโรคอะไรมาดูกันนะคะ ก็คือคุณนะคะจะมีอาการนะคะ ในร่างกายของคุณนะคะของเหลวในร่างกายของคุณน่ะจะทำให้คุณนะคะ เป็นหวัดง่ายมีเสมหะนะคะระบบปัสสาวะคุณไม่ดีนะคะคุณจะเป็นคนที่ท้องเสียบ่อยเป็นริดสีดวงเป็นโรคในช่องท้องนะคะใครที่ ธาตุพร่องในเรื่องของธาตุน้ำในร่างกายนะคะเจ้าเรือนเป็นธาตุน้ำสมมตินะคะธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุน้ำแต่ดันธาตุพร่องอย่างเงี้ยค่ะธาตุน้ำดันพร่องมันจะทำให้คุณนะคะ เป็นเกี่ยวกับแบบลำคอมีเสมหะบ่อยมากหรือว่าเป็นคนที่ปัสสาวะแบบบางคนก็ปัสสาวะไม่ออกบางคนก็ปัสสาวะบ่อยมากวันหนึ่งประมาณ 10-20 หรือในเรื่องของ ท้องเสียบ่อยเป็นริดสีดวง ช่องท้องก่อให้เกิดแบบนะที่มาของพวกมะเร็งอะไรพวกนี้ค่ะหรือว่าท้องปั่นป่วนกินอะไรก็ถ่ายออกกินอะไรนิดนึงก็ท้องเสียกินอะไรหน่อยนึงก็ท้องเสียพวกนี้นะคะธาตุน้ำพร่องก็คือธาตุน้ำไม่ balance นั่นเองนะคะ ต่อไปธาตุลมค่ะใครที่พร่องในเรื่องของธาตุลมนะคะใครที่พร่องในเรื่องของธาตุลมอาการที่คุณจะเป็นนะคะคุณอาจจะเป็นตั้งแต่เกิดหรือเพิ่งมาเป็นฟังนะคะให้สังเกตอาการนะใครที่พร่องในเรื่องของธาตุลมคุณระบบการไหลเวียนเลือดของคุณจะไม่ค่อยดีคุณจะเวียนหน้าคุณจะเป็นความดันคุณจะเป็นประสาทคุณจะนอนไม่หลับนะคะคุณจะปวดแข้งปวดขาปวดเข่าเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตหลอดเลือดใหญ่มีปัญหานะคะแบบเส้นเลือดตีบเส้นเลือดตันพวกนี้ค่ะเป็นธาตุลมทั้งหมดนะคะใครที่น้ำในหูไม่เท่ากันใครที่แบบตาฝ้าฟางแบบเอ้ยใครที่จะเป็นลมบ่อยๆใครที่จะมีอาการพวกนี้ค่ะพวกนี้ธาตุลมพร่องนะคะธาตุลมพร่องนั่นหมายความว่าอะไรคุณเกิดมาธาตุลมคุณอาจจะดีแต่พอคุณใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะธาตุลมในร่างกายมากเกินไปหรือคุณกินอาหารไม่เคยคุมเลยหรือว่าคุณใช้ชีวิตอย่างไม่ปกติสุขนอนไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลาพวกนี้ค่ะธาตุลมมันจะพร่องมันจะทำให้เลือดที่ต้องไหลเวียนไปทางประสาทอะค่ะมันไหลเวียนได้ไม่ดีมันหนืดมันฝืดมันจึงทำให้คุณเกิดภาวะโรคเลือดนะคะหรือว่าแข้งขาชาบางทีนะคะบางคนเป็นเยอะๆถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกันเลยทีเดียวสำหรับคนที่ ธาตุลมบกพร่องหรือธาตุลมพร่องนะคะเราไปถึงธาตุสุดท้ายนะคะคือธาตุไฟธาตุไฟโอ้ยคุณไปดูนะใครที่เป็นโรคตับโรคถุงน้ำดีโรคนิ่วโรคจุกเสียดโรคแบบตัวเหลืองตาเหลืองตับอักเสบนิ่วอุดตันดีซ่านจุกเสียดถุงน้ำดีเลือดกำเดาไหลบ่อยอะไรพวกนี้ค่ะ ฟังนะคะพวกนี้จะเป็นพวกธาตุไฟพร่อง ธาตุไฟมากไปธาตุไฟน้อยเกินไปฟังนะคะ มันจะทำให้การผลิตน้ำดีของตับไม่ดีมันจะก่อให้เกิดโรคนะคะแล้วก็การผลิตของในเรื่องของระบบน้ำดีในถุงน้ำดีพวกนี้บกพร่องมันจะทำให้คุณนะคะเป็นแบบนะ เขาเรียกว่าอะไรดีซ่านพวกโรคตาเหลืองตัวเหลืองอะไรพวกนี้นะคะพวกนี้เขาเรียกว่าธาตุไฟพร่องคุณดูนะคะมนุษย์เรามีสี่ธาตุแล้วเราก็ต้องมีธาตุเจ้าเรือนธาตุหลัก นะคะนี่คือเป็นในตำรับตำราเลยนะคะไม่ได้เอามาพูดเองคุณไปสังเกตสิ่งที่ครูพูดว่าคุณธาตุอะไรพร่องทีนี้ครูจะบอกว่าสิ่งที่ครูบอกคุณหรือให้ข้อมูลคุณนะคะมาจากคู่มือหนังสือการดูแลสุขภาพนะคะด้วยแพทย์แผนไทยด้วยแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข คุณ เห็นไหมคะ นี่คือเรื่องที่เราต้องรู้